สวัสสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับสัปดาห์ที่สองนะครับเราจะมาเรียนเรื่องนะครับคุณค่าและครอบครัวและเพื่อนนะครับ ครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวิชาสุขศึกษานะครับครูผู้สอนนะครับครูวิทยาบุญประเสริฐนะครับ นะครับผังสาระการเรียนรู้นะครับ คุณค่าของครอบครัวและเพื่อนนะครับ ความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวนะครับ วิธีสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ มาดูข้อที่หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวนะครับ การอยู่ในครอบครัวที่มีความแตกต่างกันและการถูกเลี้ยงดูที่ไม่เหมือนกันทำให้คนเรามีลักษณะนิสัยและพฤติกรรมแตกต่างกันไปนะครับ ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ความสำคัญของครอบครัวนะครับ ครอบครัวเป็นสถานที่แรกที่เลี้ยงดูเราจนเจริญเติบโตและอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีนะครับ การอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น มีสมาชิกในครอบครัวที่รู้จักช่วยเหลือกัน มีความรัก ความห่วงใย และสามัคคีกัน จึงเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดี ครับ นะครับต่อไป หนึ่งจุดสอง นะครับ ความแตกต่างของครอบครัว นะครับ ครอบครัวมีความแตกต่างกันตามพื้นฐานของแต่ละครอบครัวดังนี้ หนึ่ง ลักษณะของครอบครัวมีหลายรูปแบบเช่น นะครับครอบครัวเดี่ยวคือกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กัน เป็นครอบครัวที่มีสมาชิกประกอบด้วยผู้ชาย ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกัน เป็นสมาเป็นสามีภรรยาหรือพ่อแม่ และลูกรวมถึง ครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นผู้ มีความหลากหลายทางเพศเช่นคู่ชีวิตชายกับชาย คู่ชีวิตหญิงกับหญิง คู่ชีวิตชายกับกระเทย ซึ่งอาจจะมีลูกติดหรือบุตรบุญธรรมอยู่ด้วย นะครับพ่อแม่ลูกในครอบครัวเดียว นะครับต่อไปนะครับข้อที่สองครอบครัวขยาย นะครับคือกลุ่มคนหลายคนที่เป็นญาติพี่น้องใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบด้วยพ่อแม่ลูกและมีญาติเช่น ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาสมาชิกครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศอยู่ด้วยก็มีนะครับพ่อแม่ลูกและญาติในครอบครัวขยาย นะครับอันนี้คือครอบครัวขยายนะครับ ครับข้อที่สามครอบครัวพ่อแม่เดียว นะครับคือกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วยพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่กับลูกหรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับ เด็กรวมถึงครอบครัวพ่อแม่เดียวของผู้มีความหลากหลายทางเพศเช่นกระเทยกับลูกติดหรือลูกบุญธรรม นะครับครอบครัวที่มีแม่เลี้ยงดูลูกนะครับหรือว่าพ่อเลี้ยงดูลูกนะครับ ครับข้อที่สี่ครอบครัวข้ามรุ่นคือกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบด้วย หลานอยู่กับปู่ย่าหรือตายายเนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกไปอยู่กับญาติหรือพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้หย่าร้างหรือเสียชีวิต สมาชิกในครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศอยู่ ด้วยก็มี นะครับครอบครัวที่มีปู่ย่าหรือตายายเลี้ยงดูเด็กนะครับ อ่านะครับ วันนี้ก็นะครับมีชิ้นงานที่สองนะครับเรื่องความสำคัญ และความแตกต่างของครอบครัวนะครับให้นักเรียนนะครับวาดภาพนะครับครอบครัวของตนเองนะครับย้ำนะครับครอบครัวของตนเองนะครับลง สมุดหรือกระดาษนะครับพร้อมระบายสีให้สวยงามนะครับครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับรูปตัวอย่างนะครับ ตามในภาพนี้นะครับซึ่งให้นักเรียนนะครับสมมุติที่บ้านนักเรียนมีพ่อแม่ นะครับ มีตัวเรานะครับสามคนนักเรียนก็วาดมาสามคนนะครับมีน้องหมาน้องแมวนักเรียนก็สามารถวาดเพิ่มเติมมาตามรูปตัวอย่างนี้ได้นะครับอันนี้คือรูปตัวอย่างนะครับ นะครับครูก็ขอจบ คลิปในสัปดาห์นี้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ